เป็นอะไรดีคะ มี coffee แล้วก็ non coffee แผ่นนี้เลยค่ะ
ตัวนี้จะขมมากไหมคะตัวพรีเมียม
ไม่ขมทั้งคู่จะไม่ขมเลยค่ะ แต่ว่าแค่ความเข้มข้นจะเยอะกว่าตัวแรก
อ๋อ ตัวไหนจะเข้มกว่ากันนะคะ
ตัวบนจะเข้มข้นกว่าค่ะ
งั้นเอาอันนี้แก้วหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็คือนั่งกินได้หรือว่า นั่งทานได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นมากเลย
โอ้ยระวังมันนอนแล้วนะคะ
กลัวน้องงับมือครับ
ถ้านอนท่าเนี้ยยอมเลยค่ะ
อันนี้เจ้าของร้านบอกว่ามันงับมือนะคะก็เลย ไม่กล้าจับน้องเหมือนโฮลังมากเลยอ่ะ หลุมสุดแบบ จับจับ
เรายังวัยรุ่นเนี่ย
เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปแล้วนะคะ ทำไมโฮลังถึงไม่มีหมอบ้างคือว่าทำไมโฮลังถึงไม่มีหมอคือว่าเมืองโด ทุกคนคาเฟ่วันนี้นะคะที่เฟิร์นพามาก็จะเป็นคาเฟ่แบบว่าแนว art art นะคะ คือแบบดีมากเลยอ่ะแล้วก็เขามีสองชั้นนะคะ ถ่ายรูปได้หลายมุมอยู่นะ แต่มุมที่เฟิร์นชอบก็จะเป็นมุมนี้เลย ก็คือ search สถานที่มาก่อนแล้ว แล้วก็คิดว่าจะต้องมาถ่ายมุมนี้นะคะ ของจริงคือสวยมาก อันนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบน ไปขึ้นชั้นบน ชั้นบนคือดีมาก คืออยากมีห้องนอนแบบนี้มากอะอยากแต่งห้องนอนแบบนี้มากๆ แกคือมันดีมาก แล้วก็ถ่ายมุมได้หลายมุมเช่นกัน
So baby, be my Beyonce knows something about you irreplaceable. No, you ain't tryna be kids no more. Well then, girl, let's go. Baby, can we kick it? Have you seen the fishes on the beach side view of the seven seasons? Baby, are you listening? Something about you different, and I'm tryna be that one that you're missing, baby. Yes, maybe I should get it off my chest. There's something about you that's the best.
โอเคทุกคนถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่เซนล่านะคะ ก็คือมาทำงานนิดหน่อยนะทำงานเสร็จก็ว่าจะแบบหาปิ้งย่างกินอะไรอย่างงี้ เพราะว่าถ่ายรูปมาก็เหนื่อยๆแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเฟิร์นขอไปถ่ายงานก่อนนะคะ นี่ว่าจะเข้าไปซื้อลิปด้วยเพราะว่าวันนี้เฟิร์นลืมเอาลิปมาทุกคนไม่เข้าใจว่าทำไมถึงลืมเดี๋ยวเข้าไปในห้างกัน
ดีมากเลย ครับครับขอ
อะไรนะคะ ไม่มีเงินสดเลยอะค่ะ
ได้
เท่าไหร่อะคะ
ตัวละสามเก้าสามตัวร้อย
อ๋อ ก็คือเมื่อกี้ถ่ายคลิปแล้วก็มีน้องเดินมาให้ซื้ออันนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขามีเดินในห้างแล้วเหรอเออแต่ว่าก็สงสารน้องก็เลยซื้อมาตัวหนึ่งนะคะสามสิบเก้าบาทคือมันก็ไม่ได้แบบราคาแบบแพงเวอร์อะไรเงี้ยก็ช่วยน้องไปตัวหนึ่งเป็นมาริโอนะน่ารักมากทีนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะก็เลยกินเป็นเอ่อชานมวันนี้กินชาทั้งวันเลยอะนี่ก็กินมากินปิ้งย่างนะคะอยากกินปิ้งย่างแบบพวกเนื้อย่างก็กินเป็นบุฟเฟ่ต์ไปเลย วันนี้ว่าจะดูหนังด้วยดูเป็นเรื่องแบบร่างทรงเพราะว่าไม่ได้ดูหนังมานานมากตั้งแต่โควิดก็เลยวันนี้ออกมาห้างก็เลยว่าจะดูทีเดียว กลายเป็นพากินเฉย เขาไม่ได้พากินหรอก เออร้อน ไม่อร่อย เป็นไงอ่ะชอบปะ ชอบปะ วันนี้ก็เป็นเวลาแบบดึกมากแล้วนะคะ ก็คือเฟิร์นดูหนังรอบดึก แล้วก็ทิ้งโฮลังไว้แบบนานมากเลยวันเนี้ย ออกไปคือแบบนานมาก ก็ไม่รู้ว่า ลูกสาวจะแบบ อยู่ได้ไหมจะนอยไหมนะ โฮลัง โฮลัง โอเคค่ะทุกคนเฟิร์นก็ได้อาบน้ำล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กลับดึกมากนะคะเฟิร์นก็เลยว่าจะนอนเลยนะคะ ไม่ออกกำลังกาย แต่ก่อนนอนนะคะเฟิร์นก็จะมากินเป็นตัว Glutamax นะคะ แล้วก็ตัวคอลลาเจน คิว เท็น ซึ่งสองตัวนี้นะคะเฟิร์นเคยทำคลิปรีวิวนะคะ ให้แบบละเอียดนะก็ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้นะคะสองตัวนี้เฟิร์นก็ยังกินเรื่อยๆนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางช่วงที่หยุดไปนะคะแล้วก็กลับมากินแต่ก็คือกินมาตลอดเลยเฟิร์นรู้สึกว่ากินสองตัวนี้นะคะ แล้วผิวสวยอย่างตัว Glutamax เนี่ยเขาก็เป็นวิตามินนะคะ ผิวสวยนะที่รวมไว้ในหนึ่งเดียว กินตัวนี้เราก็เหมือนเราได้กินผลไม้ด้วยนะ เพราะว่าเขาก็มีส่วนประกอบนะคะ จากผลไม้แบบหลากหลายชนิด ส่วนตัวคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยก็ดีมากนะคะ ช่วยเรื่องแบบสิวด้วยนะ ช่วยเรื่องผิวด้วยสองตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะมั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยนะคะ เป็นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็กลูต้านะคะ คุณภาพแน่นอน ตัวเฟิร์นทานตัวนี้นะคะ เฟิร์นรู้สึกว่ามันจะเริ่มเห็นผลนะ ก็แบบกินสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแบบผิวนะคะ ดูเนียนขึ้นนะคะ ผิวดูผ่องขึ้นนะคะ แล้วก็สิวน้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้แต่งหน้าติดทนขึ้นนะ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้า bright นะคะ ช่วงนี้เฟิร์นไม่แต่งหน้าออกไปข้างนอกเนี่ยบ่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจแล้วก็แบบเออหน้าเราก็ไม่ได้แบบดูหมองดูโทรมขนาดนั้นนะคะ แค่ทาลิป อย่างตอนนี้เฟิร์นก็แค่ทาลิปนะ แล้วก็สองตัวนี้นะคะเขามีคุณเบลล่ารานีเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วคือคุณเบลล่าเขาบอกว่าเขากินทุกวันนะคะแล้วผิวเขาอะสวยมากเพราะฉะนั้นช่วงนี้เฟิร์นก็เลยแบบเออกลับมากินทุกวันดีกว่าเฟิร์นกินตัวนี้เรารู้สึกชอบมากเลยนะคะประทับใจมากก็เลยกินมาเรื่อยๆแล้วก็อยากจะมาบอกต่อให้ทุกคนได้ลองกันนะคะแล้วเฟิร์นนะคะก็จะทานเป็นสูตรก็คือจะทานสองตัวนี้ด้วยกันนะคะก็คือถ้ากินปกติเลยนะคะเฟิร์นจะกินกลูต้าแม็กนะคะหนึ่งเม็ดแล้วก็คอลลาเจน คิว สิบ นะคะสองเม็ดแล้วก็มีสูตรเร่งด่วนนะคะถ้าไหนเฟิร์นรู้สึกว่าผิวแบบหมองคล้ำเนี่ยแล้วก็อยากแบบกู้แบบเร่งด่วนนะคะก็จะกินเป็นกลูต้าแม็กสองเม็ดนะคะคอลลาเจน คิว สิบ นะคะสองเม็ดก่อนนอนนะคะแล้วก็อีกสองเม็ดตอนเช้านะคะอันนี้คือสูตรแบบเร่งด่วนนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยเฟิร์นกินนะคะสูตรธรรมดาเลยนะคะกลูต้าแม็กหนึ่งแคปซูลนะคะแล้วก็คอลลาเจน คิว สิบ สองแคปซูล เสร็จแล้วนะคะก็กำลังจะไปเข้านอนแล้วนะคะก็ย้ำอีกทีนะคะสองตัวนี้นะคะมีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะซองละเก้าสิบเก้าบาทนะคะตัวคอลลาเจน คิว สิบ เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสองเม็ดนะคะส่วนตัวกลูต้าแม็กเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเจ็ดเม็ดนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบกล่องขายด้วยนะคะทุกคนแบบกล่องก็จะมีตามแบบวัตสันนะคะแล้วก็ร้านค้าชั้นนำต่างๆนะคะทุกคนก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ